สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย ติวเตอร์เบียร์ค่ะ วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปบ้าง ติวเตอร์เบียร์มาคนเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ วันนี้ติวเตอร์เบียร์มากับติวเตอร์ที่หน้าตาเหมือนเดิม คนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย นอกจากเขาอวดแฟนบ่อยขึ้นนะคะ ขอต้อนรับติวเตอร์น้องแจนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะน้อง
คือหนูว่าหนูไม่เหมือนเดิมอยู่อย่างหนึ่ง หนูว่าหนูสวยขึ้นอ้ายตายแล้ว
ยังไง อุ๊ย
เราต้องชมตัวเองนะคะเปิดคลิปมา
ถ้าเราไม่ชมตัวเอง
แล้วใครจะชม
อ่ะถูกต้อง
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ยังไงดีคะพี่เบียร์
ค่ะ
EP นี้
ระดับน้องแจนมาแล้ว
ระดับอีกแล้วเหรอคะ
น้องแจนอีกแล้วนะคะ จะหนีไปไหนพ้นล่ะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะน้องแจน
อืม ค่ะ
มาตรานี้เนี่ย ขอใบ้ให้น้องแจนเดาดีกว่า
อ่ะ
มาตรานี้เนี่ยอยู่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อืม
อยู่ในขอบเขตข้อของน้องแจนเลย
ภาค3ถ้าให้เดาเนี่ยมันก็จะมีมาตราตัวแม่ตัวมัมอยู่มาตรา1ก็คือ192ไหม
ถูก6วรรคขนาดนี้
อืม
เอาอย่างนี้นะน้องแจน
ค่ะ
วรรคแรกพอไหวไม่เยอะมากห้ามพิพากษาเกินคำขอก็คุณคนไข้142แหละ
อืม อ่า
วรรค2เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเริ่มพอไหว
อืม
วรรค3พอเลย
วรรคอื่นพอเลย
ปิดแล้วกลับบ้านเลยเอาอย่างนี้น้องแจน
โอเค
วันนี้เนี่ยขอแบบวิธีการดูแล้วก็ทำความเข้าใจมาตรานี้ให้มันแบบ simple ซะหน่อยว่าเอาล่ะ
อืม
ถ้าในส่วนของวิอาญามาตรา 192ค่ะ
อ่าฮะ
สาระสำคัญของมันเนี่ย
อืม
มันคือเรื่องอะไร
โอเค ในส่วนของมาตรา 192 วิอาญาเนาะ ถ้าเราเปิดตัวบทเราก็จะเห็นว่า 192 เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 วรรคด้วยกัน ทีเนี้ยพอมันเป็น 6 วรรค ถ้าเราแบบดูแยกมันก็จะมีความแบบงงเนาะ
อืม
อันไหนใช้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
วิธีการที่หนูจำมาตลอด หนูจะแยกดูแบบนี้ค่ะ วรรค1 วรรค4เนี่ยให้เขาไปด้วยกัน
อืม
วรรค2 วรรค3ก็ให้เขาไปด้วยกัน ส่วนวรรค5กับวรรค6ให้ดูแยก
อืม
โอเคนะ 1 4 2 3 5 6 ดูแยก
อ่ะ
เรามาดูคู่แรกกันก่อนดีกว่า
คือ1กับ4ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือวรรค1กับวรรค4นั่นเอง
อ่ะ อืม
ทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าในส่วนของมาตรา 192 เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ศาลมีคำพิพากษาเนาะว่าศาลจะพิพากษาเนี่ยต้องพิพากษายังไง
อืม อืม
ซึ่ง 192 วรรคที่1เนี่ยก็เหมือนเป็นแบบเบสพื้นฐานทั่วไปว่าการที่ศาลจะพิพากษาห้ามพิพากษาเกินคำขอ
อืม
หรือที่ไม่ได้กล่าวมาในคำฟ้อง
ไม่อืม
ไอประโยคที่บอกว่าห้ามศาลพิพากษาเกินคำขอเนี่ยก็คือในคำขอท้ายฟ้องอะค่ะ
อ่า
ขอมาแค่ไหนศาลก็พิพากษาให้ได้แค่นั้น
อืม อืม
ส่วนที่บอกว่ามิได้กล่าวมาในคำฟ้องก็คือตอนที่บรรยายฟ้องมาค่ะ
ใน อืม
เขาบรรยายมาแค่ไหนก็ให้เขาแค่นั้น
อ่า อืม
ยกตัวอย่างเช่นบรรยายฟ้องมาลักทรัพย์ธรรมดาประมวลกฎหมายอาญามาตรา334คำขอท้ายฟ้อง
อืม
ก็ขอมาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334ปรากฏว่าสืบพยานไปสืบพยานมา
อืม อืม
ศาลพิจารณาได้ความว่าลักทรัพย์แหละแต่เป็นการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นการลักทรัพย์ในเคหสถาน
อ่า อืม
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา335เกิดปัญหาและ
อืม
ศาลจะพิพากษาตามที่พิจารณาได้ความ335ได้ไหม
อืม
ก็ไปที่มาตรา192วรรคที่1เลยค่ะห้ามศาลพิพากษาเกินคำขอ
อืม อืม
ห้ามศาลพิพากษาที่ไม่ได้กล่าวมาในคำฟ้อง
อืม
บรรยายมาแค่334 ตอนขอก็ขอมาแค่
อืม อืม
334มันจะลง335ได้ไหม
ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ
ก็จะติดที่มาตรา192วรรคที่1 ทีนี้เราขยับไปดูไกลหน่อยวรรค 4วรรค4ก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้บรรยายมาในฟ้องอ่ะหรือถ้าเขาไม่ได้ขอมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษ
อ๋อ อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนตอบโอเคแหละเราจำวรรคหนึ่งได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นวรรคที่แบบสำคัญมากยังไงทุกคนต้องท่องวรรคหนึ่งได้อยู่แล้ว
อืม อืม
เวลาเขียนตอบก็แค่เพิ่มวรรคสี่ไป
อืม
เราก็ใช้ว่ากรณีนี้ศาลไม่สามารถที่จะพิพากษาลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา335ได้เพราะเป็นเรื่องเกินคำขอ
อืม อืม
และไม่ได้กล่าวมาในคำฟ้อง
อืม
อีกทั้งยังถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษ
อา
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา192วรรคที่1แล้วก็วรรคที่4เนี่ยค่ะเข้าไปด้วยกันแบบนี้
อืม เช่นได้ไหมคะสมมติว่าพี่ยกตัวอย่างเช่น
อืม
อาจจะบรรยาย289มา
อืม
อ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บขอมาแค่288
อืม
ทางพิจารณาเนี่ยก็ยังฟังได้289 สุดท้ายพอศาลจะพิพากษาเนี่ยศาลก็ได้แค่288
อ่าฮะ ใช่ค่ะเพราะอะไรเรื่องนี้บรรยายมาจริงแต่ขอมาไหม
อืม ก็ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอเพราะฉะนั้นศาลจะไปลง289ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไปลง289มันก็เป็นเรื่องเกินคำขอ
อืม
เพราะนั้นที่พี่เบย์ยกตัวอย่างมาก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าเวลาเขียนตอบข้อสอบเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เขาไม่ได้บรรยายมา
อืม ค่ะ
หรือเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ขอมา
อืม
หรือทั้งไม่ได้บรรยายทั้งไม่ได้ขอมา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คำให้ถูกต้องด้วยถ้าเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้บรรยายมาก็ให้ตอบว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้กล่าวมาในคำฟ้อง
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติเขาบรรยายมาอย่างตัวอย่างพี่เบียร์เนี่ยค่ะ
อืม
บรรยาย289มาบรรยายเหตุฉกรรจ์มาถูกต้องเลยค่ะ
อืม
แต่เวลาขอแค่288เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ศาลไม่สามารถลงโทษตามมาตรา289ได้เพราะเป็นเรื่องเกินคำขอเนี่ยเราก็ต้องใช้คำให้ถูกด้วย
อืม อืม อ๋อ
นอกจากจะเขียนในส่วนของวรรคหนึ่งไปแล้วอย่างที่บอกถ้าคุณไม่ได้บรรยายมาหรือบรรยายมาแต่ไม่ได้ขอมามันก็รู้แล้วแต่เป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษ
อืม อืม
ตาม192วรรคที่4ก็ต้องเขียนประกอบวรรค4ไปด้วย
อืม อ่ะ
นี่เลย คู่แรกวรรคหนึ่งวรรคสี่เข้าใจไหมคะ
คู่แรก เข้าใจแล้วนะคะอ๋อเริ่มใจเริ่มสู้แล้วนะคะใจเริ่มสู้ตอนแรกคือ
เริ่มจำได้แล้วใช่ไหม
ตอนแรกคือเห็นหกวรรคปุ๊บปวดหัวเลย
มันใช้ยังไงใช่ไหมคะ
คือเห็นตัวบทหกวรรคแล้วยาวเป็นหน้า
อ่าฮะโอเค
ทิ้งเลยตอนนี้
เราจบที่คู่แรก
อ่ะถูกต่อมาคู่ที่สองค่ะ
เราไปที่คู่ที่สองคู่ที่สองก็จะเป็นในส่วนของวรรคสองกับวรรคสาม
อืม
ตัวเด่นเนี่ยก็ให้ดูที่วรรคสองก่อนก็คือโดยหลักนะคะวรรคสองเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่า
อืม
ข้อเท็จจริงที่ตัวของโจทก์เขาบรรยายมาในคำฟ้องเนี่ย
อืม
กับข้อเท็จจริงที่ศาลพิจารณาได้ความ สมมุติว่าเขาบรรยายมาว่าเป็นการลักทรัพย์ของกอไก่
อืม
แต่ทางพิจารณาได้ความว่าไม่ใช่ทรัพย์ของกอไก่นะ
อืม
แต่เป็นของขอไข่
อืม
ผู้เสียหายคนละคนกัน
อืม
หรือบรรยายมาว่าลักทีวี
อืม
ข้อเท็จจริงที่ศาลพิจารณาได้ความจากการสืบพยานได้ความว่าไม่ได้ลักทีวีลักตู้เย็นยกตู้เย็นออกจากบ้านไป
อ้าว อืม
ฐานความผิดเดียวกันเลยแต่ทรัพย์มันคนละชิ้นเนี่ยแหละค่ะเราเรียกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำฟ้อง
สับคนละชิ้น อืม
กับข้อเท็จจริงที่ศาลพิจารณาได้ความ
อืม
มันแตกต่างกัน
อืม
แล้วยังไงต่อล่ะศาลจะลงโทษได้ไหมเพราะบรรยายมาว่าลักทรัพย์กอไก่แต่ได้ความว่าอ้าวมันคือลักทรัพย์ขอไข่นะสุดท้ายแล้วจะลงโทษจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์ได้ไหม192วรรคที่2ก็บอกว่าก็ต้องไปดูสิว่าไอ้ข้อแตกต่างที่บรรยายมากับที่ศาลพิจารณาได้ความเนี่ยมันเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญหรือไม่
อืม อืม
ถ้ามันเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญ192วรรค2ก็บอกว่า ก็ต้องพิพากษายกฟ้องไป
อืม
แต่ถ้าสมมติมันไม่ใช่ข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญ
อืม
แล้วจำเลยเองก็ไม่ได้หลงต่อสู้อะไร
อืม
ก็ตามนั้นใช่ก็ผิดจริงก็โอเคยอมรับแต่โดยดีโอเคถ้าไม่ใช่ข้อสาระสำคัญแล้วจำเลยไม่ได้หลงต่อสู้อะไร192วรรคที่2เขาบอกก็พิพากษาลงโทษตามข้อเท็จจริงที่พิจารณาได้ความได้
เออ อืม อืม
ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูต่อมาความยากของวรรค2ก็คือว่าแล้วอะไรล่ะที่มันเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญหรือไม่สาระสำคัญ
ใช่
นี่คือ point สำคัญ
อืม
ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าบางทีเราก็ต้องจำคำพิพากษาศาลฎีกา
อืม
แต่บางอย่างเราลองขยับมาดูที่วรรค3เลยสิ
อืมอืมอืม
พอเปิดตัวบทขยับมามาตราเดียวกันเลยขยับมาวรรค3อย่างที่บอกให้เขาไปด้วยกันวรรค3ก็จะบอกว่าไอ้ข้อแตกต่างที่ไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิด
อ่ะ อืม
อันนี้ก็ต้องไปดูตัวบทแหละว่า8ฐานความผิดมีอะไรบ้างก็จำหลักๆก็เป็นพวก
อืม
ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์อะค่ะลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ยักยอกฉ้อโกงกันโชคอะไรอย่างเงี้ยโกงเจ้าหนี้อะไรประมาณนั้นทำให้เสียทรัพย์เห็นไหมจะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์หมดเลย
อืม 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 อืม
มีบุกรุกไหม
ไม่มีค่ะน้องแจน
บุกรุกอยู่ในทรัพย์อะไรไหมไม่มีบุกรุกก็คือเข้าไปในบ้านเขาไม่ได้เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์อะไรเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิดตามมาตรา192วรรคที่3
อืม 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 ไฮไลท์เลยนะคะไม่มีบุกรุกนะคะ
ไม่มีบุกรุกนะ
ไฮไลท์ไว้เลยค่ะ
นอกจากความผิดเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิดมีอะไรอีกเจตนาประมาท
อ๋อ
บางทีบรรยายไปว่าเขาเจตนาแต่ข้อเท็จจริงได้ความว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาประมาทไม่เป็นไรวรรค3บอกว่าไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญนะคะหรือวรรค3ดูตัวบทนิดนึงนอกจากในส่วนของความผิดเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิดหรือในเรื่องของเจตนากับประมาทแล้วมันอาจจะต่างกันในเรื่องของเวลาสถานที่ก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันก็ได้อะนึกออกมาแบบเวลานิดๆหน่อยๆสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
วรรค3ก็บอกว่าไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเกินคำขอไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษเอาง่ายๆคือ192วรรค3ก็กำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็นข้อแตกต่างอะไรเหล่านี้ที่อยู่ในวรรค3เนี่ยเจตนาประมาทเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิดหรือเวลาสถานที่ก็ไม่ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เกินคำขอไม่ต้องเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์เขาไม่ประสงค์ให้ลงโทษ
อืม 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 อืม
แล้วถ้าจำเลยเขาไม่ได้หลงต่อสู้อะไร
อืม
ก็ศาลสามารถพิพากษาตามข้อเท็จจริงที่พิจารณาได้ความได้ยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ฟ้อง ลักทรัพย์ฟ้องมาเลยเนี่ยว่าเขากระทำความผิดฐานลักทรัพย์
อืม
ข้อเท็จจริงได้ความว่า เขาไม่ได้ลักทรัพย์แต่เขาทำผิดฐานยักยอก
อืม
ถ้าเราไปดูที่วรรคหนึ่งเฮ้ยวรรคหนึ่งอ่ะก็เขาบรรยายลักทรัพย์แต่ได้ความว่าเป็นยักยอก
อืม อืม
เขาบรรยายลักทรัพย์คำขอท้ายฟ้องก็ต้องขอลักทรัพย์มันมียักยอกให้เห็นไหมไม่มีเลย
อืม อืมอืม
ถ้าเราเอาวรรคหนึ่งมาจับปุ๊บเป็นยังไงศาลห้ามศาลพิพากษาลงโทษนะแต่ถ้ามันแบบตรงฉินขนาดเนี้ย
อืม
มันจะรอดนะคนทำผิดมันจะรอดนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราขยับมาดูอันนี้เราจะไม่ใช้วรรคหนึ่งแหละ
อืม
เราจะขยับมาดูวรรคสองเฮ้ย บรรยายลักทรัพย์แต่ข้อเท็จจริงได้ความว่าเป็นยักยอก เฮ้ยมันแตกต่างกันนะที่บรรยายกับที่ได้ความมันดูแตกต่างกันนะ
อืม อืม
วิ ยังไงวรรคสองก็บอกว่าถ้าเป็นข้อสาระสำคัญต้องยกฟ้องนะ
อืม
ขยับมาดูที่วรรคสามวรรคสามบอกว่าอ๋อ
อืม
ถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิดซึ่งมันก็มีลักทรัพย์และมันก็มียักยอก
อืม
โอเคไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญไม่ถือว่าเป็นเรื่องเกินคำขอไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษ
อืม อืม
แล้วถามว่าจำเลยเขาจะมาหลงต่อสู้ไหมอ่ะเขาจะมาสู้ไหมว่าผมไม่ได้ลักทรัพย์แต่ผมทำผิดอีกฐานหนึ่งเขาจะสู้ไหม
เขาไม่สู
เขาไม่สู้ถูกต้องไหมอ่ะเพราะฉะนั้น
้
ก็มักจะเป็นเรื่องที่จำเลยเขาไม่หลงต่อสู้อยู่แล้ว
อืม
ก็ครบตามคอนเซปต์วรรคสามเลยดังนั้นศาลก็สามารถที่จะลงโทษตามข้อเท็จจริงที่พิจารณาได้ความได้ก็คือลงโทษในความผิดฐานยักยอกได้นั่นเอง
อา อืม
เนี่ย เห็นไหมเราเลยต้องดูในส่วนของวรรคสองแล้วก็วรรคสามด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะหรืออีกตัวอย่างนึงฟ้องว่าเขาเนี่ยประสงค์ต่อผลเลย
อืม
ตั้งใจที่จะฆ่าประสงค์ต่อผลเลย
อืม
แต่ศาลดูแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องประสงค์ต่อผลนะ
อืมอืม
แต่เป็นเรื่องเล็งเห็นผล
อืม
ยังไงล่ะ มันก็ดูแตกต่างกันนะ
อืมอืม
ที่บรรยายมาว่าประสงค์แต่ได้ความว่าเป็นเล็ง
อืม
วรรคที่3บอกว่าอะไรก็ถ้ามันแตกต่างกันในส่วนของเจตนา
อืม
เจตนามันจะเจตนาอะไรก็ได้จะประสงค์ต่อผลจะเล็งเห็นผลหรือเจตนาโดยผลของกฎหมายพลาด
อืม
มันก็เจตนาเหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ใช่ข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญ
อืม อืม
ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเกินคำขอไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษ
อืม
แล้วถ้าจำเลยเขาไม่ลงต่อสู้อะไรก็
อืม
ลงโทษตามข้อเท็จจริงที่พิจารณาได้ความได้ ก็จะประมาณนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในส่วนของวรรคสามที่บอกว่าเวลาสถานที่
อืม
ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์8ฐานความผิดแล้วก็ในส่วนของเจตนาประมาทเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวอย่าง
อืม
ที่กฎหมายเขาบัญญัติมาแต่ถามว่าที่ไม่ถือว่าเป็นข้อสาระสำคัญอ่ะมันมีนอกเหนือจากวรรคสามไหมมันมีซึ่งอันนี้เราก็ต้องศึกษาจากคำพิพากษาศาลฎีกาว่าศาลฎีกาวางแนวในเรื่องไหนบ้างที่ไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญ
อืม อันนี้เอาไปดูใน Ohm's Law คอกฎหมายดีไหมคะในเรื่องของคำพิพากษาฎีกาต่างๆอยู่ดีๆก็ขายของกันเลยอย่างนี้
ก็ได้ หรือจะลงเรียนติวกับเราก็ได้เหมือนกัน ขายคอร์สเลยนะคะ อ่ะเราได้แล้วว่าข้อแตกต่างที่ไม่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้างคร่าวๆแล้วที่เป็นสำคัญนะเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญนะหลักๆก็คือผู้เสียหาย
อ่ะ เออ อืม
ต่างคนกัน ทรัพย์ต่างชิ้นกันอย่างตัวอย่างแรก
อืม อืม
ฟ้องว่าลักทรัพย์กอไก่แต่ได้ความว่าเป็นลักทรัพย์ขอไข่ผู้เสียหายมันเป็นคนละคนกันเลยนะ
อืม อา
ศาลจะลงโทษได้ไงอ่ะเพราะขอไข่ที่เป็นผู้เสียหายตัวจริงอ่ะเขายังนอนนิ่งๆไม่รู้ตัวอยู่เลยแต่กอไก่ไม่ใช่ผู้เสียหายอ่ะศาลก็จะพิพากษาลงโทษไม่ได้
ก็ถูก อา ค่ะ
หรือทรัพย์ที่บรรยายมาว่าลักทีวีแต่ได้ความว่าไม่ใช่ทีวีจ้าแต่เป็นตู้เย็นจ้า
อืม อืม
ทรัพย์มันคนละชิ้นน่ะก็ทีวีมันยังอยู่แต่ตู้เย็นคุณไม่ได้บรรยายมาไงก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างในข้อสาระสำคัญอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะพิพากษาลงโทษได้ก็ใช้แค่
อืม อา อืม
วรรค2อย่างเดียวก็พอไม่ต้องมาอยู่ในส่วนของวรรค3ก็ได้ก็จะประมาณนี้วิธีการดู
อืม สี่วรรคแล้วนะคะ
เห็นไหม6วรรคเราไปแล้ว4นะ
โอ๊ย เอาดีๆจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ
แต่พอเราอยู่ในข้อสอบอาจจะน่ากลัวอยู่
ใช่เพราะว่าเหมือนเราจับต้นชนปลายไม่ถูก่แต่ถ้าเกิดเราลองกลิป
ใช ถูก
วรรคแรกวรรคหนึ่งกับวรรคสี่ดูก่อน
4 ไปด้วยกันนะ
แล้วก็ดูวรรคสองวรรคสามอีกทีนึงต่ออ่ะทีนี้
ไปด้วยกันใช่ ทีนี้เรามาเดี่ยวๆแล้วเมื่อกี้เราไปเป็นคู่แล้วอันนี้เขามาเดี่ยวๆแล้วเราดูที่วรรค 5ดูวรรค 5วรรค5เนี่ยถ้าหนูจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเลยนะมันคือกรณีที่สมมุติว่าตัวของโจทก์เนี่ยเขาบรรยายฟ้องมาว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดฐานทำร้ายแล้วก็เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ค่ะ อ่ะ เราเริ่มที่วรรคห้า อืม
ไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ว่าเขาถึงแก่ความตายก็คือ
สองเก้าศูนย์
290ประมวลกฎหมายอาญามาตรา290เนาะ
อืม
บรรยายมาอย่างดีเลย290แต่คำขอไทยฟ้องไปขอ288ก็มันฆ่าเหมือนกันมันตายเหมือนกันไง
เอา
มันตายเหมือนกันน่ะก็ไปเขียน 288ถึงเวลาฟ้องเสร็จยื่นฟ้องเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการสืบพยานเนาะ
อืม อืม
เอาพยานมาสืบ
อืม
ก็เอามาสืบตาม290นะเพราะตัวโจทก์เนี่ยเขาตั้งใจที่จะฟ้อง 290เวลาเอาพยานมาสืบเขาก็สืบ290เลย
อ่า อืม
ก็สืบสมตามที่บรรยายฟ้องมาเลยตามมาตรา
อืม
290 แต่คำขอไทยฟ้องด้านไปเขียน288
อืม ก็คือเขียนเลขมาตราผิด
ถูกอ่ะพอเราไปดูที่วรรค5วรรค5ก็บอกว่าอ่ะถ้ามันเป็นเรื่องที่เขาโจทก์สืบสมคำว่าโจทก์สืบสมก็คือหมายถึงว่าโจทก์เขาเอาพยานมาสืบสมกับที่เขาบรรยายฟ้องมานั่นแหละก็เขาฟ้อง 290เขาก็เอาพยานมาสืบตาม290แล้วก็ได้ความเป็น290ด้วย
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
แต่เผอิญอ้างบทมาตราผิดไป
อ่า
วรรค5ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรให้อำนาจศาลที่จะสามารถใช้วรรค5เพื่อลงโทษบทมาตราที่มันถูกต้องได้ก็คือกรณีนี้ถ้าศาลพิจารณาได้ความว่ามันคือ290ศาลก็สามารถที่จะลงโทษตามมาตรา290ได้โดยการใช้วรรค 5วรรค 5มีเท่านี้เลยเนี่ยคนที่เขางงกันมาตั้งนานโจทย์สืบสมอะไรสืบสม
อืม อืม อื ม อ่าใช่
มันคืออย่างนี้
อ่า
มันคืออย่างนี้แต่ถ้าสมมติหนูเปลี่ยนข้อเท็จจริง
อืม
เมื่อกี้เราบอกว่าเขาตั้งใจฟ้อง290เลยแต่เขาอ้างผิดมาเป็น288ใช่ไหม
อืม อืม
หนูสลับ ตั้งใจฟ้อง288เลย
อืม
บรรยายฟ้อง288แต่คำขอไทยฟ้องดันไปเขียน290สลับกันแล้วนะ
อืม อ่ะ
บรรยาย288แต่คำขอไทยฟ้องไปเขียน 290เอาพยานมาสืบก็ได้ความเป็น288เพราะเขาตั้งใจที่จะฟ้อง288เลย
อืม อืม
คำถามเราจะใช้วรรค5ได้ไหมว่าอ๋อเป็นเรื่องที่โจทก์สืบสมแต่เพียงแค่อ้างบทมาตราผิดไปไปเขียน 290ศาลได้ความเป็น288ด้วยลงโทษ288ได้ไหมถ้าเป็นกรณีนี้เราไม่ใช้วรรค5นะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะหลักเกณฑ์ที่สำคัญเราจะใช้วรรค5ได้จะต้องได้ความว่า ตัวบทกฎหมายที่ศาลปรับมันต้องไม่เกินที่เขาบรรยายฟ้องมา
อืม อืม
ตัวอย่างแรกเขาบรรยายฟ้อง290 แต่เขาขอ288 ศาลปรับอะไรศาลปรับ290 ซึ่ง290น่ะมันโทษเบากว่า288โอเคศาลใช้วรรค5ได้เลยแต่ตัวอย่างที่2อ่ะบรรยาย288 ขอ290 ได้ความ288ศาลจะมาใช้วรรค5แล้วลง288ไม่ได้เพราะ290ที่เขาขอมา
อืม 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 อืมมัน
มันทำไมคะมันน้อยกว่า
มันเบาอืม
แล้วมันติดอะไรวรรคหนึ่งตัวแม่ไงเพราะห้ามเกินคำขอ
เออใช่ คำขอ
ก็ขอมาแค่นี้ก็ต้องให้เท่านี้
อืมอืม อืม
แม้จะเป็นเรื่องที่โจทก์สืบสมเลยได้ความ288เลยแต่มันติดวรรคหนึ่งไงเพราะวรรคหนึ่งมันใหญ่กว่าวรรคห้า
อืม เออ ว้า อ่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะจบวรรคห้ามีเท่านี้ฝากเท่านี้เลยที่เป็นจุดที่แบบ
เออ
คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่เชื่อว่าถ้าได้ 2ตัวอย่างเนี่ยน่าจะเห็นภาพวรรคห้ากันมากขึ้น
อืม เอาอย่างนี้คือตอนเนี้ยพี่เข้าใจแล้วเราเริ่มรู้สึกมีไฟกับวิอาญาภาคสามมากขึ้น
สุดยอด
ปกติเห็นวิอาญาภาคสามเห็น192ปุ๊บ
ไม่ไหวเลย
กลับบ้าน
โอเค
แต่ตอนนี้เริ่มมีไฟแล้วนะคะถ้าติวเตอร์เบียร์มีไฟทุกท่านต้องมีไฟแล้วนะคะ
ก็น่าจะทันแล้ว
อ่า
เรามาดูวรรคสุดท้ายดีกว่าจะจบแล้วจะปล่อยทุกท่านไปแล้วนะคะ
อ่า ส่งท้ายแล้วนะคะ
วรรค6จะไม่ง่ายเลย
อืม
ฟ้องใหญ่ได้เล็ก
อ่า
เป็นยังไงสมมุติว่า ฟ้องความผิดฐานฆ่า
อืม
288บรรยายฟ้องมาเลยว่าฆ่ายังไง1 2 3 4แต่ศาลพิจารณาได้ความว่าเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าเขามีเพียงแค่เจตนาทำร้าย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทำร้าย295หรือ297ก็ตามแต่ขออนุญาตมัดรวมง่ายๆเลยว่าเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่เขามีเพียงแค่เจตนาทำร้ายเท่านั้น
อืม
คำถามคือศาลลงทำร้ายได้ไหมเพราะเขาบรรยายมาฆ่า288ตอนขอก็ขอ288แต่ได้ความว่าไม่ใช่เจตนาฆ่าเป็นเพียงแค่เจตนาทำร้ายสมมติเป็นทำร้าย295ก็ได้อะ
อืม อืม อืม
ศาลจะลงโทษ295ได้ไหมลงโทษทำร้ายได้ไหม วรรค6เขาก็บอกว่าถ้า ไอความผิดที่คุณฟ้องมามันรวมการกระทำความผิดหลายอย่างอยู่ในตัว
อืม อืม
แล้วความผิดแต่ละอย่างที่มันรวมอยู่เนี่ยมันก็สามารถเป็นความผิดได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
อืม
ศาลก็สามารถพิพากษาลงโทษได้หนูก็เลยพูดให้เข้าใจง่ายๆว่ามันเหมือนกับการฟ้องใหญ่ได้เล็กอะ
อืม อืม
ฆ่าใหญ่กว่าทำร้ายปะ
ใหญ่กว่า
แล้ววิธีการฆ่ามันคือการทำร้ายปะ
ก็ใช่ก็ถูก
เพราะฉะนั้นฆ่ารวมทำร้ายไหม
อืม รวมไปแล้ว
ดังนั้นเมื่อฆ่ารวมทำร้าย ฟ้องฆ่าด้วยความเป็นทำร้ายศาลลงทำร้ายได้ปะ
ลงได้
ใช้192วรรคที่6 แค่นั้นเลย
อืมอ๋อ
แต่มีข้อแม้นิดหนึ่งว่าวรรค6มันดูเหมือนง่ายเนาะแบบฟ้องใหญ่ได้เล็กค่ะรวมทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยหรือฟ้องในความผิดฐานชิงทรัพย์339 ชิงทรัพย์มันอะไรชิงทรัพย์มันคือการ
อืมอืม เออเออ อืม คือลักทรัพย์
ลักทรัพย์บวกกับการใช้กำลังประทุษร้ายนั่นหมายความว่าชิงทรัพย์เนี่ยมันรวมทั้งลักทรัพย์แล้วก็รวมทั้งการใช้กำลังประทุษร้ายหรือความผิดฐานทำร้าย
กำลัง อืม
เพราะฉะนั้นลงได้ไหมก็ลงได้ถ้าสมมติศาลพิจารณาได้ความว่าเฮ้ยมันคือการลักทรัพย์
ลง อืม
กรรมหนึ่ง แล้วมันนานมากเลยนะกว่าจะมีการทำร้ายมันขาดตอนกันไปแล้วนะระหว่างลักทรัพย์กับทำร้ายมันขาดตอนกัน
อืม อืม
มันไม่ใช่ชิงทรัพย์แล้วศาลก็สามารถลง
อืมอืม เฉพาะอืม
ลักทรัพย์แล้วก็ลงทำร้ายได้เพราะชิงทรัพย์มันรวมลักทรัพย์และทำร้ายโดยใช้วรรค6นั่นเอง
อืม โอ้โฮอืม
แต่ที่จะฝากไว้ก็คือว่า วรรค6เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นเฉพาะกรณีของเกินคำขอเท่านั้นแต่ยังคงต้องบรรยายมาอยู่เพราะวรรคหนึ่งเรามี2หลักเกณฑ์คือต้องบรรยายแล้วก็ต้องขอมาถูกต้องไหมคะแต่ให้จำไว้ว่าวรรค6เนี่ยเขาจะยกเว้นเฉพาะกรณีที่ไม่ได้ขอมาเท่านั้น
อืม อืม อืม
แต่ต้องบรรยายมาอยู่นะ
อืม
เช่นตัวอย่างเมื่อกี้นี้ฟ้องฆ่าด้วยความเป็นทำร้าย
อืม
ถ้าตอนบรรยายฟ้องในความผิดฐานฆ่าเขาไม่ได้มีการบรรยายมาเลยอะ
ว่าทำลายอืม
ว่าลักษณะของการฆ่าเขาฆ่ายังไง
อืม
มันไม่สามารถเห็นได้ว่ามันเป็นทำร้ายยังไง
อืมอืม
ก็ลงทำร้ายไม่ได้นะคะแม้ฆ่าจะรวมทำร้ายก็ตาม
อ๋อ อา
เพราะวรรค6ยกเว้นเฉพาะเกินคำขอเท่านั้นแต่ยังคงต้องบรรยายมาอยู่เนี่ย
อืม บรรยายในฟอร์โอ้โฮ
มันจะเป็นดีเทลที่ก็รู้สึกว่างัดที่สำคัญสำคัญที่ควรรู้มาให้แล้วมีเท่านี้เลยค่ะ192ทั้ง6วรรค
อืม เรียกได้ว่าแน่นแล้วนะคะ ขอขมวดนิดเดียวส่งท้ายเลยนะคะใครอยากทวน
ได้เลยค่ะ
192 นะคะวรรค1ดูคู่กับวรรค4วรรค 2ดูคู่กับวรรค3ส่วนวรรค5กับวรรค6เนี่ยดูแยกกันเอาอย่างนี้เนาะถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมลอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
วนซ้ำอีกรอบนึงนะให้มันมียอดวิวขึ้นอีกสักอันนึง2อันก็ยังดี
โอเค
โอเค สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะไม่มากก็น้อยสำหรับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 192 นะคะแล้ววันนี้ค่ะเบียร์แล้วก็น้องแจนนะคะก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ